มากินลูกอมอมยิ้มนะคะ ไปไหนจ๊ะ
วันนี้น้องเบนไปเที่ยวมินิบิ๊กซีนะครับ พร้อมกับ
ลูกอมอมยิ้มนะคะ
ลูกอมอะไรคร
ลูกัอมยิ้มยักษ์ครับ
บ ลูกอมยักษ์เหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวน้องเบนมาเก็บก่อนนะคะ
ซุปเปอร์
เบอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์อะไร
ถูกปะ
แกะสิครับ
ครับ โอ้ยโดนตาไม่เป็นไร
แกะเลยครับ
เดี๋ยวตายอยู่แล้ว
แกะเป็นไหมครับ น้องเบน ลองเอา อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ลูกอมอมยิ้ม
ลูกอม อมยักษ์เหรอลูก
ใช่
ไหนโชว์ดิลูกโชว์ก่อน โชว์ทางนี้มันมีหน้าคนอยู่ด้วยนะ เนี่ยมันมีหน้าอยู่ด้วยนะลูก โอ้เหมือนน้องเบนเลยลูก ไหนดูดิยิ้มด้วยยิ้มเหมือนไหม ยิ้มเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้โห น้องเบนจะชำแหละแล้วครับ
เก็บไม่ได้ค่ะ
L L L L
เก็บไม่ได้ค่ะมันเหนียวค่ะ
แตวแตวแต ว
มันเหนียวค่ะ
แกะได้สิครับ ทำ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 จะแกะได้ไหมเนาะ ดูความสามารถน้องเบนครับ ว่าจะแกะได้ไหมครับ ค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึงลูกค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆดูเงื่อนดูปมมันครับ ค่อยๆฉีกลงมาลูก ใจเย็นครับ ได้ไหมเนาะ น้องเบนโชว์หน่อยครับซุปเปอร์เซอร์ไพรส์ทานทานทานน้องเบนจะแกะแล้วครับ ค่อยแกะครับมันมีอะไรเนาะ ทำทำทำโอ้ยคิดว่าอะไร ฮะ มันคืออะไรเนี่ย
ลูกอม
ลูกอมอะไรลูก
ลูกอมเสือไพร
อมยิ้มเหรอ อมแล้วยิ้มด้วยลูก ยิ้มไง ฟันกันเหรอไหนดูลูกโอ้โห เอาเราจะทำการแกะกันอ้าว แกะเลยหมุนหรือเปล่าเป็นเกลียวหรือเปล่า โอ้โห
เดี๋ยวจัดก่อนนะคะจัดก่อน
โชว์หน่อยมีรสอะไรบ้างคร
รสั
บ
แอปเปิ้ลเขียว
มีกี่สีกี่ลายโอ้ โชว์
สองลาย
ผมโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับอาศัยนี่คร
เรียกเลยั
บอาศัยนี่ครับอาศัยนี่ครับ ขณะนี้น้องเบนถูกใจมากเลย พามาบิ๊กซี มินิบิ๊กซีครับ
จัดระเบียบ
อ้าว จัดระเบียบยังไงลูก
ยี่ต้องแบบ
เสียบลงไปเสียบลงไป น้องเบนต้องขายนะครับ
ครับ
เอาไปขายเป็นเพื่อนครับอันเท่าไหร่ครับ
20 บาท
โอ้ย20 บาทใครจะมาซื้อลูก อันละบาทก็พอลูก แบ่งกันลูกเราไม่ขายแล้วแจกครับ แจกใครบ้างครับ
แจกลุงตุนครับ
เราต้องเอาไปแจกใครดีวะ เพื่อนน้องเบนมีใครบ้างครับ
มีก้ากับฟัวกับแม่เหมียวค่ะ
โอเคเขาไม่กินกันหรอกครับเพราะกินแล้วมัน ฟันจะผุครับ น้องๆหนูๆถ้าจะทานอมยิ้มต้องแปรงฟันก่อนนะครับ ทานเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟัน มิฉะนั้นฟันจะผุเหมือนน้องเบน
เอาสีไหนก่อนนะสีนี้ก่อนละกัน ปิดไว้ก่อน
โชว์กันสิ โอ้โหมีรสอะไรบ้างนี่
รสสตรอเบอรี่กับรสส้มกับ
สตรอเบอรี่สีอะไรครับ
สีแดง สีน้ำพู
สีชมพูรสอะไรครับ
รสสตรอเบอรี่กับสีส้มรส
รสส้ม
ส้มแล้วก็กับสีนี้ก็ร
สีเขียวรสอะไรครับ
สแอปเปิ้ลเขียวและนี้ก็รสแอปเปิ้ลเขียวสตรอเบอรี่กับสีน้ำเงิน
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ทำไงถูกใจทำไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครครับ
ขอบคุณลุงดุลครับ
แล้วกินยัง อย่ากินเลยลูก เดี๋ยวฟันผุ กลัวฟันผุไหม
กลัว แกะให้หน่อยนะไม่ต้องแกะให้หรอกฉันแกะเองได้
อ้าว แกะเองเลย
มันจะเป็น
แกะเองนักเลงพ่อน้องเบนบอก เพิ่งจะไปอุดฟันมานะครับ โชคดีที่รากฟัน ไม่ผุถึงรากฟัน แค่อุดมาครับ
เหนียว
กินแค่พอรสพอนะไม่รู้รสชาติพอแล้วนั่นก็หนูเคว้งทิ้งเลยลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้กินหมดลูก
กินเอ็นเดียว
แกะได้ไหมเนี่ย
แกะแล้วนะ
แกะเลย
แล้วหนูจะถือแอนนี้กับลูกอมได้ไง
แกะเลยครับเข้าปากเลยครับวางไว้ก่อน หนึ่งจับไปแล้ว สอง มันเป็นมีความสามารถแกะไหมดูสิ สีอะไรครับโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับสีอะไรเอ่ย
สีน้ำเงิน
เย้ รสชาติเป็นยังไงเข้าปากทีครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
รสอะไร
รสองุ่น รสเหมือนก็แม่
อมสิอมสิอมแล้วยิ้มไหมลูก อมก่อนแล้วยิ้ม พอดีร่องฟันเลย ใช่ไหมลูก
ได้เนี่ยครับ
อ้าว ว้าว เอากินโชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
เนี่ยมัน
กินโชว์กันหน่อยครับท่านผู้ชมกินโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับ อ้าวคลิปนี้สมใจอยากยังครับ คลิปนี้ลาเพื่อนๆเลยลูก
เลย
ฝากกดไลค์กด Subscribe และกด
กระดิ่งให้น้องเบ็ญด้วยนะคะ
bye bye เย้ หุย ชอบมากไหมเนี่ยชอบมากไหมเนี่ย